ครับวันนี้ทางกรมปศุสัตว์และก็กองบังคับการป้องกันและปราบปราม การกระทำความผิดทางด้านคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ได้มาตรวจ จับสินค้าซึ่งเป็น เนื้อนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นการนำเข้าสิ่งที่ผิดกฎหมาย อันนี้ก็คือมาตรการของกรมปศุสัตว์นะครับ ที่ผมมีนโยบายในการที่จะป้องกันปราบปรามสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรเนี่ยนำเข้าผิดกฎหมายเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้ประกอบการภายในประเทศนะครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นรายย่อยเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมาก เนื้อที่เราตรวจพบในวันนี้นะครับที่นำเข้ามาโดยผิดกฎหมายนั้นเนี่ยเป็นเนื้อควายนะครับมาจากอินเดีย ซึ่งเป็นเนื้อสำเร็จรูป หลังจากนี้ก็คงจะกระจายไปยังตลาดนะครับ แล้วก็ไปยังโรงงานที่มีความต้องการที่จะต้องแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านเนื้อต่อไป สิ่งที่ตรวจจับในวันนี้เนี่ยครับก็วันนี้เราเข้าพบทั้ง 3 จุดนะครับ แต่ว่าพบของกลางเนี่ยเพียง 2 จุดเท่านั้นเอง สถานที่ตรงนี้ก็คือ ที่คลองหลวงปทุมธานีนะครับเป็นห้องเย็นที่เปิดให้เช่าแล้วก็นำเข้า เนื้อจากต่างประเทศที่ผิดกฎหมาย ซึ่งถือว่าเรื่องนี้ก็ไปเกิดความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างมาก เพราะในขณะนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรเองก็ได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้ประกอบการผู้เลี้ยงโคนะครับ วันนี้ตลาดโคเนื้อของเราเนี่ยประสบปัญหาอย่างมาก นั่นก็คือการถูกกดราคา และยิ่งมีผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศเข้ามาทุ่มตลาดอย่างนี้เนี่ยผู้ประกอบการภายในประเทศ โดยเฉพาะรายย่อยเนี่ยยิ่งจะต้องประสบปัญหาทางด้านราคา และก็ไม่สามารถที่จะนำผลผลิตเข้าสู่ตลาดได้ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทางกระทรวงเกษตรเองโดยเฉพาะกรมปศุสัตว์นะครับ ผมมอบนโยบายให้ท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับเป็นแม่งานหลักในการที่จะสืบสวนสอบสวน แล้วก็ติดตามป้องกันไม่ให้มีการนำเข้า ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นหมู ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว หรือว่าเนื้อที่เป็นมาจากผลิตภัณฑ์ทางด้านปศุสัตว์เนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สินค้าเหล่านี้นะครับทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจอย่างมากครับ
เบื้องต้นวันนี้ยึดได้เท่าไหร่
วันนี้ได้ทั้งหมด 75 ตันครับ ถ้าตีมูลค่าแล้วก็ ราวๆประมาณ 15 ล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยออกไปยังสู่ตลาดแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งเราไม่มีหลักประกันเลยว่าเนื้อนำเข้าเนี่ยมันมีความปลอดโรคปลอดภัย ถูกสุขอนามัยหรือไม่ เพราะฉะนั้นนอกจากเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นการป้องกันไม่ให้กระบวนการเหล่านี้มาทำลายกลไกตลาด และก็มาทำลายกลไกของผู้เลี้ยงภายในประเทศ ซึ่งขณะนี้ก็รับความเดือดร้อนในเรื่องของราคาอยู่แล้วครับ ท่านผู้การมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านผบ.ตร.ผู้บัญชาการสอบสวนกลางในการสนับสนุนการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปราบปรามการลักลอบนำเนื้อสัตว์เข้ามาในประเทศโดยผิดกฎหมายนะครับก็มีการดำเนินการมาโดยต่อเนื่องครับเพราะเนื่องจากเกษตรกรหรือผู้เลี้ยงภายในประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องของราคาเนี่ยราคาขายต่ำกว่าต้นทุนการผลิตก็ เกิดความเสียหายได้รับความเดือดร้อน เราก็มีการร่วมกันปฏิบัติงานในการปราบปรามมันอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เบื้องต้นวันนี้จับกุมใครได้บ้างไหมครับ แล้วก็ผิดข้อหาอะไรบ้างครับ
ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยก็ฝ่ายที่รับผิดชอบเนี่ยก็คือทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดทางด้านสินค้าคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยก็จะต้องรับเป็นคดีในการที่จะคือวันนี้กรมปศุสัตว์เป็นเจ้าทุกข์แล้วล่ะนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามกระบวนการในการสืบสวนสอบสวนต่อไป ให้ท่านอธิบดีได้ชี้แจงนิดนึงไหมครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างไร
ครับจากนโยบายของกระทรวงเกษตรนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและรัฐมนตรีช่วยนะครับได้กำชับให้เข้มงวดนะครับทางกรมปศุสัตว์เนี่ยครั้งนี้เป็นผลงานของชุดพญาไทนะครับซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับซึ่งทำงานร่วมกับตำรวจปคบการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมาจากการร้องเรียนแล้วก็ได้สืบสวนลงมาเชิงลึกหลังจากนี้นะครับคงจะมีการขยายผลต่อผลกระทบที่เกิดจากการที่มีการนำเข้าของลักลอบนำเข้าของเนื้อกระบือซึ่งเอามาขายในท้องตลาดเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญเลยคือเรื่องโรคระบาดนะครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเนื้อเหล่านี้มาจากสัตว์ที่เป็นโรคระบาดเช่นโรคปากเท้าเปื่อยหรือโรคอื่นๆนะครับถ้าเกิดมีระบาดเข้ามาแล้วมาแพร่กระจายในท้องตลาดก็อาจจะติดไปกับฟาร์มได้ซึ่งความเสียหายมันมหาศาลนะครับไม่คุ้มค่าอันที่สองนะครับเป็นเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับเพราะว่าเนื้อเหล่านี้ไม่ได้รับการตรวจรับรองจากหน่วยงานใดๆของประเทศไทยเลยนะครับแอบลักลอบเข้ามาไม่รู้เอาเนื้อเหล่านี้กระบวนการผลิตหรือว่ามีการใช้สารตกค้างหรือไม่อย่างไรนะครับอันที่3นะครับที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับก็คือเรื่องของการไม่เป็นธรรมต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงของประเทศไทยนะครับที่มีการลักลอบเข้ามาโดยที่มาทำลายกลไกตลาดส่งผลให้กลไกตลาดของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในบ้านเราเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับกรมปศุสัตว์ก็สนองนโยบายของกระทรวงเกษตรนะครับโดยท่านรัฐมนตรีได้สั่งการลงมาก็ดำเนินการและหลังจากนี้จะมีขยายผลต่อเนื่องครับ
ครับ ในการกำกับดูแลที่ผมได้รับผิดชอบที่ดูแลทางด้านกรมปศุสัตว์เนี่ยขอยืนยันนะครับว่าเราจะมีมาตรการที่เข้มงวดโดยเฉพาะด่านกักกันตามชายแดนต่างๆเนี่ยได้ทราบว่าสินค้าล็อตนี้มาจากทางใต้ทางนราธิวาสเพราะฉะนั้นเนี่ย ในด่านปศุสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยเราจะต้องมีมาตรการในการเข้มงวดนะครับถ้าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่เราก็ต้องดำเนินการจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับอย่างน้อยเนี่ยในส่วนของกรมปศุสัตว์เองเราก็พยายามจะมีมาตรการที่เข้มงวดต่อบุคลากรของกรมในการที่จะไม่ให้ปล่อยให้กระบวนการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะสินค้าเถื่อนเนี่ยเข้ามาทะลักมาในภายในเมืองไทย
อยากให้ท่านรัฐมนตรีการันตีนิดนึงอะค่ะว่าในยุคของท่านเนี่ยเนื้อเถื่อนแบบเนี้ยต้องหมดไปอะ
แน่นอนครับเพราะว่าผมได้รับบัญชาจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันสินค้าการเกษตรทุกอย่างนะครับไม่เฉพาะทางด้านปศุสัตว์นะครับทางด้านพืชทางด้านประมงแม้กระทั่งทางด้านอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินค้าเกษตรเนี่ย ในรัฐบาลชุดนี้จะเอาจริงเอาจังแล้วก็ต้องปราบปรามให้เด็ดขาดครับอย่างน้อยว่าเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคภายในประเทศนะครับจะต้องได้รับสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายสินค้าที่ต้องมีคุณภาพสินค้าต้องปราศจากโรคต่างๆที่มาระบาดสินค้าทางด้านการเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเราจะเอาจริงเอาจังแล้วก็ไม่ยอมปล่อยให้กระบวนการดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเป็นการทำลายกลไกตลาดภายในประเทศครับ